สวัสดีครับพบกับช่องสาระฟุตบอล ซึ่งข่าวในวันนี้บอลเปิดราคาทีมใหม่ป็อกบาหลังปัดต่อสัญญาแมนยูครับบอลเปิดราคาทีมใหม่ป็อกบาหลังปัดต่อสัญญาแมนยู ร้านภูเมืองผู้ดีเปิดราคาต้นสังกัดใหม่ของปอล ป็อกบาหลังมีข่าวปัดต่อสัญญากับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ยกให้ทีมดังเมืองน้ำหอมเป็นเต็งหนึ่งได้ลายเซ็นแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดส่อแววที่จะต้อง จำใจขายปอล ป็อกบากองกลางทีมชาติฝรั่งเศสออกจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ หลังมีรายงานว่านักเตะปฏิเสธสัญญาใหม่ที่จะได้ค่าเหนื่อย สามแสนห้าหมื่น ปอนด์หรือประมาณ สิบห้าจุดสี่ แสนล้านบาทต่อสัปดาห์ครับ ป็อกบาเหลือสัญญากับปีศาจแดงอีกแค่ปีเดียวเท่านั้นหลังย้ายกลับมาจากยูเวนตุสเมื่อปี สองพันสิบหก ด้วยค่าตัวถึง แปดสิบเก้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สามพันเก้าร้อยสิบหก ล้านบาทครับโดยหากยอมขายในปีนี้ก็จะได้ค่าตัวราว ห้าสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันสองร้อย ล้านบาท ขณะที่วิลเลียมฮิลบริษัท รับพนันที่ถูกกฎหมายในประเทศอังกฤษได้เปิดราคาให้ปารีสแซงต์แชร์แมนยักษ์ใหญ่แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้ป็อกบาไปร่วมทีมโดยมีอัตราต่อรองอยู่ที่ สิบเก้าส่วนยี่สิบ หรือแทง ยี่สิบ จ่าย สิบเก้า ไม่รวมทุนครับ อัตราต่อรองต้นสังกัดใหม่ของป็อกบาเปแชร์ สิบเก้าทับยี่สิบ สองครับยูเวนตุส เก้าทับหนึ่ง สาม เรอัลมาดริด สิบเอ็ดทับสิบ อ๋อขออภัยครับเรอัลมาดริด สิบเอ็ดทับหนึ่ง บาร์เซโลนา ยี่สิบห้าทับหนึ่ง บาเยิร์นมิวนิก สามสิบสามทับหนึ่ง ครับ สำหรับข่าวสาระฟุตบอลก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ให้กับช่องสาระฟุตบอลด้วยนะครับ